ทุกคนนี่ก็เลยปีใหม่มาประมาณหกนาทีแล้วครับเรามาสวัสดีปีใหม่กันอีกรอบหนึ่งดีกว่าให้ได้ยินเสียง
ดูดิคนช้าเห็นไหมช้าตั้งหกนาที
<laughs> ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่เจ
แค่นี้เหรอสวัสดีครับ
ยัง <laughs> สวัสดีปีใหม่น้องจอน
Happy Birthday ครับ
ครับผมหวัดดีปีใหม่ครับ
จอนออกจากห้องน้ำก่อน
ใช่จอน
ขี้
ใครว่าถ่ายคลิปตอนน้องอยู่ในห้องน้ำมาแย่เนาะ
<laughs> เราไม่ทำร้ายน้องหรอกใช่ป่ะจอนว่าแต่เหม็นไหมอะ
ใช่
อืม
เออใช่จอน
เหม็นป่ะกินกินอะไรเข้าไปมั่งวันเนี้ยหลายวันแล้วไม่ได้ขี้
หลายวันแล้วนะ อืม
<laughs> ผมจะพูดถึงปีเก่าๆสำหรับปีที่แล้วของผมนะ
เอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าว่าว่า
ฟังฟังฟัง
อือฮึ อะไรเนี่ย
อ่าฟังฟัง
อ่ะฮะ
อ่ะ ฮัลโหลครับ
Happy New Year นะครับ
ครับผม
ครับ
Happy New Year ครับ
อะไรวะ อะไรวะ
ครับ
ฮะ พี่บีเหรอ
ทำไรวะ
ใช่ ฟังจากเสียง
พี่บีเหรอ
ทำอะไรวะ
แล้วใช่เลย <laughs>
พี่บีวะ
พี่
เออ
ไม่นอนไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ พี่เข้าดิสมาดีกว่าไหมพี่โทรมาเพื่ออะไรเนี่ยเขาอยู่กันหมดเขาอยู่กันเต็มเต็ม
อืม
Discord
<laughs>
ใครดินแลนด์
เขาอยู่กันเต็ม Discord
อะไรเนี่ย
ใช่ใช่
เป็นเป็นร้านพี่เป็นร้านเข้ามา
ก็ ผมพูดได้ยังสำหรับวิดีโอเก่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พูดได้แล้วใช่ไหมโอเค <coughs> ก็จะพูดถึง
เอ้ยแป๊บนึงพี่คือ
คือจะบอกว่า จอนอะ
โอ้ย
ระหว่างเข้าห้องน้ำก็คือคุยกับแชทกับสาวไปด้วยเป็น
เออแบบ
สิ่งเป็นสิ่งที่
เออ
ดีมาก
ทั้งปีเนาะ
โอ้โห
คุยข้ามปี
จอแบบตอนนี้แบบทั้งปีเลยตั้งแต่รู้จักมาแบบ
อันนี้เป็น
ให้ผมขี้อย่างสงบสุขเถอะ
เรื่องจริงจากผม <laughs> อันนี้คือผมได้ ได้ศึกษามาแบบมัน อะไรวะเนี่ยพูดมาก็หลงอีกแล้ว <coughs> ก็ผมพูดได้ยังถึงมันเรื่องเก่าๆที่มันเป็นประสบการณ์ ก็ผมจะพูดถึงประสบการณ์ของปีที่แล้วครับก็ มันก็จะมี
ตอนที่พี่ไปกินข้าวร้านเจ๊ เจ๊แก้วใช่ไหม
เจ๊แก้วเออใช่อร่อยอยู่นะพี่ว่าร้านนั้นก็ทำดีอ่ะ
ใช่เจ๊การที่ขาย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 ก๋วยเตี๋ยวปะ
เออใช่พี่ว่าน่าจะอร่อยอยู่อะ
ผมผมล้างตูดแป๊บนึงนะ
จอน
<laughs> โอเคผมจะพูดถึงปีที่แล้วนะก็ เป็นปีที่ค่อนข้างจะมีแต่อะไรแย่ๆ หลายๆอย่างเลยอย่าง ไฟไหม้ที่ออสเตรเลียแล้วก็โควิดที่เกิดการแพร่ระบาดตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่อีก
อืม
แล้วก็ยังมีอย่างทางด้านของเรื่องแบบว่าประเทศก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ <laughs> ตัดออกไปช่วงแค่ปัญหาโควิดการเงินพวกเราก็ดูไม่ค่อยไหลลื่นละ
เอ้ย อืม
ก็จะถ้าเป็นความสนุกในปีที่แล้วนะผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณ เอ่อเกือบเกือบกลางปีแต่ก็ไม่ถึงประมาณต้นต้นปีช่วงมีนา ช่วงที่กำลังหาที่เรียนไปด้วยแล้วก็มีแข่งไปด้วย
อ๋อเออตอนนั้นอย่างห่าเลย
<laughs> ถ้าถ้าพูดถึงช่วงนั้นเนี่ยต้องพูดถึงการแข่ง Valorant กับดบดลช่วงนั้นทางด้านของทัวร์ของ Hashtag เขาจัดแข่งใช่ปะเราก็เลยไปแข่งกับทัวร์เขา <laughs> ไปแข่งอ่ะที่พี่อาริฟีนจัดอ่ะเออนั่นแหละหวังว่าจะได้เล่นกับพี่เอกแต่ว่าไม่ได้เล่น ว่าเราเข้าไปไม่ลึกไงเราเข้าได้แค่รอบรอบเท่าไหร่รอบเท่าไหร่
รอบสองรอบสอง
รอบสองรอบสอง
อืม
<laughs> รอบสองก็โดนตบร่วงรอบสองที่ร่วงเพราะอะไร เพราะว่าเล่นพลาดกัน <laughs> พลาดไม่พอ killer killer เราไปว่าไง killer killer หัวหน้า
คิวเล่นโทรศัพท์มันดับอ่ะ
ไปไปทิ้งแล้วแบบไปอ่อยให้เขาต้องสองเครื่องอะ
<laughs> คือ killer คือแบบเขามีเขามีแบบเขามีกฎแบบให้อัดคลิปใช่ป่ะให้อัดคลิปโดยการเอาโทรศัพท์มาตั้งหรือว่าเอากล้องอะไรก็ได้ที่มันอัดจอได้แต่โดยที่ไม่ใช้โปรแกรมอัดจอ แล้วทีนี้ <laughs> ทีนี้โทรศัพท์ของ
โอ้
killer เราเกิดการดับมันเกิดขึ้น ต้องวิ่งวิ่งลงวิ่งตะเหลือกลงไปขอโทรศัพท์แม่มาอัดถ่ายก็จะได้
เรียกว่า
ก็จะได้ตั้งก็จะได้ถ่ายเสร็จไปแล้วสองเครื่อง <laughs> โอ้ ทาง Survival ก็ไม่น้อยหน้าครับผมเสร็จไปสองเครื่องจากนั้นก็โดนไล่หวดยับเลย <laughs> โอ้โห
ต้องเก็บไปได้สองคนป่ะตอนนั้นอะใช่ไหมจอน
เออใช่เอ้แต่ว่าตอนนั้นจอนเก็บไปได้สองคนด้วยอืม
เออก็ยังดีอยู่แต่ว่าไม่น่านะไม่น่าอ่อยให้เขาสองเครื่องให้จอน
ก็ ใช่ เออไม่น่าไม่น่ายอมเลย
โอ้ถ้าถ้าเราไม่ต่อเราน่าจะชนะอยู่นะ
โธ่ <laughs> แล้วก็มีมีทัวร์ถัดมาก็เป็นของ พี เอส อาริฟินอีกรอบหนึ่งเนี่ยแต่ว่ารอบนั้นมันมีของ Valorant ด้วยซึ่งเป็นทัวร์เดียวกันเลย ของ พี เอส อาริฟินเรานี่ตอนต้นปีนี่คือสมัครแข่งกับทัวร์นี้จริงๆไม่ทำอะไรเลยพอจบทัวร์นี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เออแล้วประเด็นคือวันวันแข่งมันใกล้กันใช่ป่ะรอบสองอย่าง
อืม
Dead by กับ Valorant มันใกล้กัน แล้ว Dead by จะแข่งอยู่แล้วแต่เรากลับมาเล่นดบดนกัน
ใช่
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่
นะ เหมือนมึงเหวออะ
Valorant
ฮะ
ไอ้ไอ้ Dead Dead by จะแข่งแต่เรากลับมาเล่น Valorant กันเฮ้ยผมสลับกันว่ะ
อ๋ออ๋อแล้ว เออใช่
<laughs> เออ แล้วทีเนี้ย <laughs> ประเด็นคือจะแข่งวันพรุ่งนี้แต่ยังเล่น Valorant กันอยู่เลยอ่ะพอพอพอแข่งดบดน พอแข่งดบดนเราก็มาซ้อมก่อนแข่งประมาณชั่วโมงเดียวแล้วก็แบบเฮ้ยแน่นอนได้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 ว่าไงบ้างวันนั้นถ้าจำไม่ผิดน้องจอนได้ได้อะไรมานะ ได้คำชมจากใครนะ
อืม
ฮะ
ได้แบบคำอวยพร
อ๋อพี่มาร์ตี้
เออพี่มาร์ตี้พี่มาร์ตี้พูดว่าอะไรเออ
อ๋อเออเออเปิดดิเปิดดิจอจะอยู่ไหมจอจะอยู่ไหม
ยังยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
เฮ้ยเปิดไม่ได้อะเล่นในโทรศัพท์แล้วตอนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรคือพี่มาร์ตี้บอกว่าอะไรนะตอนนั้นตอนที่จอนไป
อ๋อ
donate
ก็น้องจอนนะครับ ขอสู้ๆนะครับ น้องจอนพรุ่งนี้แข่งเหรอ ขอให้ชนะทุกรอบเลยนะครับ
เออพรุ่งนี้แข่งเหรออย่าพูดว่างั้นยังไงอะ
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วประเด็นความพีคก็คือตกตั้งแต่รอบแรก
<chuckles> ใช่
<laughs> สุดจริงอันนี้
แล้วเออแล้วแล้วพอแข่ง
<laughs> แล้วก็
Dead by นะ
เออ
เหตุการณ์ที่แบบปรากฏขึ้นก็จำได้อย่างแม่นเลย
อ่า เหตุการณ์
spacebar เด้งอะคือ
<laughs>
คืออยู่ดีๆแบบเฮ้ยเราได้เปรียบอะ
อ่า
อยู่กับเซอยู่ใครไม่รู้อะไรนะ
อืม
ปุ่มปุ่มเด้งปุ่ม spacebar เด้ง
เออคุณโต้คุณโต้
จากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบ
คือ คือตอนแรกแบบเหลือสามคนเฮ้ยเสร็จไปแล้วสองเครื่องโอเคอีกสามเครื่องน่าจะพอได้เปรียบอยู่กลายเป็นว่าสเปคดาเด้ง คนคนกดไอ้ยันยันไอ้ขาของยูนิตี้ล็อกไว้อะเอ้ยไปแล้ว
เออ
<laughs> นั่งกันอยู่สองคนแล้วเจ็บกำลังฮิวกันอยู่คือแบบ
ไปก่อนเอาเอาชิบหาย <chuckles>
เออ เราเราทำไงกันวะเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โอ้โหสองสองคนอีกสามเครื่องเรียบร้อยเลย
ใช่
<laughs> มีมีมีอันนี้ด้วยมีมีอะไรมีแข่ง Valorant จำได้เลยสอง win แรกเจว่าไง สอง win แรกพวกเรามากันอย่างดีเลยใช่ไหม
สองวินแรกเจใช่ไหม
ใช่ สอง win แรกพวกเราแบบเออเว้ยมีหวังว่ากับทีมนี้
เออ เออจริง
ที่เหลือ สองหนึ่งสองสอง
ผมแข่งด้วยเหรอพี่
ผมแข่งด้วยเหรอพี่
เอาเหรอ
เจ้าเลยมาพูดวะ
แล้ววันนั้นพี่แข่งกับใครอ่ะ
เออแต่ผมแข่ง
เอาแล้วผี
<laughs> เอาแล้วชิบหายแล้ว
ผีโดนผีหลอกแล้วตอนเนี้ยเอาละ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
ตอนนั้นใครวะน่ะ
ตอนนั้นใครวะ จำไม่ได้แล้ว
พี่บีเปล่าหรือว่าใคร
พี่ตะพังน่ะ
พี่โจเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีคุณโต้มีคุณจินมีผม
ใช่เหรอ
มีจอนด้วยนี่ตอนนั้น ใช่เปล่าเออบีมบีม
พี่ผมไม่ผมไม่ได้แข่งวาโล
อ๋อบีมบีมบีมมาแทนบีมมาจอนแล้วก็อ๋ออ๋อจอนจอนไม่ได้แข่งมีพี่แล้วก็อีกคนนึงชื่อ ชื่อน้องอะไรนะที่แข่ง อาร์ วี ด้วยกันอะคือจำได้แค่ว่าวันนั้นอะ <laughs> แข่งอะสองตอนแรกอะนำมาสอง win อย่างสวยเลยจากนั้นก็เป็นสองหนึ่งสองสองแล้วก็โดนนำยาวเลยนะยันตาสุดท้าย <laughs> สิบสามสอง <laughs> คือแบบโอ้กอดก็เป็นการแข่งรอบสุดท้ายปะ เอ้ยเราก็ก็ยังมีการแข่งโดนโดนแบบทัวร์เล็กๆที่แบบว่าเราไปไล่แข่งเล่น
เฮ้ยใครใครเครื่องปริ้นใคร
อืมใช่ใช่
ๆใครทำอะไร
เครื่องบิน
<laughs> การแข่งการแข่งเล็กๆก็เราก็โอ้ย ผ่านไปได้แค่บางบางครั้งก็ผ่านรอบเดียวเออ
รอบสามอะ รอบสอง เออรอบเดียวรอบสองเนี่ย
รอบรอบเดียวบ้างเราแข่งหลายรอบอยู่นะไอ้ทัวร์เล็กๆอ่ะประมาณสามสี่รอบ
จำได้ว่าแล้วก็มีนี่จัดจัดแข่งเอง
มี เออเออมีจัดแข่งเองด้วยมีจัดแข่งเองช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะเป็น สีสันดี แต่ผมสำหรับสำหรับผมปีนี้ก็มีทั้งดีและแย่เข้าไปในตัวเลย
อืมใช่
สำหรับปีนี้อืม
พอพอมาพอมาแบบ กลางปีหลังมาเนี่ยโอ้โหอะไรไม่รู้เยอะแยะ
ใช่แต่หลังกลางปีมาคือก็ไม่แทบแทบไม่ได้มีเรื่องดีเลยนะเอาตรงๆมีแต่แบบปัญหามีช่วงไอ้นี่มาเลยอะเนี่ยช่วงเกือบท้ายปีอะการเมืองใช่ปะการเมืองนี่โอ้โหหนักมาก
อืม ไอ้แต่นี่นะผมว่าแบบมีมีคนหนึ่งคนหนึ่งอะที่แบบที่มันที่มันดีที่มันดีตลอดทั้งปีอะ
ใครใครใคร
จอนจอนจอนอยู่กับสาวตลอดทั้งปีอะ
เออจอนจอนว่าไงบ้างกับคนคุย
ใช่ไหมจอน
อุ้ย
อืมๆใช่ใช่
โอ้โห หาไม่ได้เลย โอ้
แค่บอกว่าคนนั้นนะจอนพี่จำคนนั้นได้เลย
อยาก
ของจอนนะ
อืม
กลับไปนั่งขี้เลย
น้อง <laughs> น้องน้องบัวจอนน้องบัวเดี๋ยวนี้ได้คุยกันอยู่ปะ
<laughs> บัวบัวไหนพี่บัวขาวจำไม่ใช่เหรอนักมวยเหรอพี่ดูมวยปะเนี่ย
<laughs> เอาไม่ใช่น้องบัวพี่จำผิดเหรอ
พี่
ไม่ใช่น้องฟ้าไง
พี่เลอะเทอะละ
ไม่ใช่น้องบัวเหรอ
น้องฟ้าน้องฟ้า
อ๋อฟ้าโอเค
ฟ้าไหนอีกเนี่ย
<laughs>
ไอ้ยถ้าเอาถ้าคนที่เอาเอาเข้าดิสเนี่ยต้องให้คุณโต้งไว้
อ๋อเออจริงคุณโต้นี่ตัวจอมเลยคือแบบ
โอ้โห
ไปเจอเจอผู้หญิงใน วี อาร์ ปั๊บดึงเข้าดิสเจอผู้หญิงก็ดึง
กำลัง
ดึงเข้า
เข้าดิส
สำคัญ
ดึงเข้าดิส
เออ
สำหรับปีปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงติดโควิดกันทุกคนนะครับผม
เออใช่แล้วก็อยากให้จองหาได้จากคนนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่เรื่องนี้นี่ผมขอมากเลย
เออ
ถ้าเกิดคนที่ดูคลิปผมมีผู้หญิงนะนะก็ช่วย
โอ้โหเอาอีกแล้ว
อ่าติดต่อติดต่อจอนได้นะครับจอนเขาถึงจะอายุไม่เยอะเขายังแบบยัง
ใช่
หนุ่มแน่นนะ ยังเป็นหนุ่มแน่นอยู่ตอนนี้
โอ้โห
ใช่
หวังได้อยู่คนนี้น่าจะ
ก็
นับชั่วโมงอยู่อะ
หวังได้จริง
เออใช่จอนเนี่ยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะจอน
หวังได้หวังได้ ใช่แชร์แชร์เลยแชร์เลยเต็มที่เต็มที่
ใช่ใช่ใช่
อืม
แชร์แชร์ลงเฟซแชร์ลงทุกอย่าง
ใช่ใช่
เออแชร์ลงทุกอย่างเลย
โอ้โห
ปีนี้ก็สนุกก็สนุกด้วยแย่ด้วย
อย่าลืมนะครับ ฝากจอนไว้ด้วย
ฝากจอนอ่าใช่ผมฝากจอนด้วย
เนี่ยเออผู้ชายที่นั่งขี้ข้ามปีอ่ะมีที่ไหนอ่ะใช่ไหม
<laughs> ผู้ชายได้ขี้ข้ามปีอ่ะคุณคิดดูคุณไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆหรอกนะครับถึงจะมีแต่ก็ง่ายกับการที่ต้องหามันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แบบว่าเอ้ยใครๆก็ทำได้ไม่ใช่เหรอแต่มันจะมีสักกี่คนที่แบบจะมาปวดขี้ในเวลาแบบนี้
เออ
<laughs> คุณลองคิดดู คือข้างนอกเขาจะจุดพลุแหล่ไม่จุดแหล่ข้างในขี้เรียบร้อยขี้สบายตูดเลยอะ
ก็ผมนั่งผมนั่งขี้อยู่แล้วก็ตุ้ม
<laughs> หมายถึง
จังหวะจังหวะจังหวะแบบจังหวะพอดีใช่ไหมจอน
หมายถึงขี้หลุดตูด
จุดพลุจุดพลุ
อ๋อจุดพลุจุดพลุ
คือคือแบบ
พี่นึกว่าส้วมระเบิด
ส่วนใหญ่เขาแบบจุจุจุข้างนอกบ้านไงเราเราแบบจุข้างในจุข้างในบ้านไงใช่ไหมจอน
เอ้ยจอด
ใช่ผมผมตดแข่งกับพลุเลย
อ๋อ <laughs> โอ้โห แม่สุดจริง
พลุเอาผมไม่ลง
แล้วถามใครอ่ะ
อ้าวนี่พี่อัดอยู่เหรอ
yes
ใช่
อ้าว
อ่ะตั้งแต่จอนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ก็
อัดอัดตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำแล้ว
โอ้โห
เออใช่สอง
<laughs> คือผมแค่อยากจะบอกว่าอยากบอกทุกคนว่าคุยได้นะครับกับจอห์นทอมสันปีหน้าไม่ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้ปีนี้ขึ้นม สี่ นะครับม สี่ และเป็นเด็กที่เอาใจใส่คนดีมากเลยครับ
เออใช่
คือแบบ
โอ้โหโอ้โห
คุยคุยกับพี่อ่ะกับเพื่อนแบบสนิทถ้าเกิดได้รู้จักจริงๆก็น้องเขาเป็นคนดีนะครับคือถ้าเกิด
ใช่ครับรักเดียวใจเดียว
ใช่ครับรักเดียวใจเดียวแน่นอนไม่มีทิ้ง
อันนี้เดี๋ยวนะเรื่องเดียวใจเดียวที่แบบผมผมว่าแบบมันแปลกๆหน่อยสำหรับจอน
อ่า อันนี้ก็เผื่อใจไว้นิดนึงครับเผื่อเผื่อเผื่อมีนอกบ้างแต่ก็ไม่ไม่ไกล
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นจอนจอนเป็นคนดีวันนั้นวันนั้นวันนั้นเข้าดิสมาเล่นวาโลบอกบอกพี่ว่าเล่นเล่นอ่าถ้าถ้าพูดตามภาษาบ้านๆคือวันนั้นพี่แค่เดินเดินจะไปเดินจะไปยิงศัตรูที่อยู่ข้างหน้าพี่โดนด่าว่าเล่นอะไรตอนที่พี่ตายอ่ะคือแบบพี่งงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
พี่อย่าไปพูดกันสิผมไม่เคย
อ้าวเหรอไม่เคยไม่เคยนะเฮ้ยเฮ้ยจอนจอนพูดพูดถึงช็อตวาโลพี่นึกถึงตอนนั้นเลยอะตอนที่บีมอะจำบีมด้วย <laughs> ตอนที่พี่ตอนที่พี่เดินไปแล้วบีมบ่นอะเพื่อนแม่งเดินไปทำ
อ๋อ เฮ้ย มึงเล่นเหี้ยเลยวะ
<laughs> ซึ่ง
อย่างชอบเลย
ซึ่งคนคนที่ตายไปคือพี่แล้วพี่แบบว่ายังไงก็แน่นอนยังไงก็แน่นอนแต่ว่าแต่พี่พี่ไม่ท้วงเพราะว่ามันมันน่าจะแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ไม่รู้ไงว่าเป็นพี่แต่ว่า <laughs> เออ
<chuckles> เออเออ
พี่ก็เลยแบบเออไม่เป็นไร แต่พี่หาว่า <laughs> พี่พี่สะดุ้งอ่ะพี่หยุดแบบเอ๊ะอะไรนะโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเขาผิดไปแล้ว
ผมนั่งขำเลยอ่ะพี่ตายแบบพี่บีมก็พูดออกมาเฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรวะ
เออ เออ มันเป็นช็อตที่แบบว่าใช่เลยอะยังไงก็พี่อะแล้วคนอื่นในทีมไม่มีใครตายเลยนะตอนนั้น ก็มีตายแหละแต่พี่ตายจังหวะที่จังหวะหลังอย่างนั้นอะคือบีมพูดขึ้นมาเลย
<chuckles>
<laughs> แล้วแล้ว
<chuckles>
แล้วมีมีอีกช็อตหนึ่งคือจอนอ่ะจอนจอนหรือบีมอะที่ว่าเดินเดินเดินไปแล้วจำไม่ได้ว่าตายอ่ะพอพอตายปั๊บแล้วมีสองคนเนี่ยไม่รู้คนใดคนหนึ่งพูดขึ้นมาเอ้ยบีมบีมบีมพูดขึ้นมาว่าเล่นเพื่อนมันอารมณ์แบบเพื่อนเล่นเฮียอะไรวะ <laughs> แล้วจอนอ่ะจอนตาย
อืม
จอนตาย <laughs> แล้วแล้วนี่โอ้ตายแล้วตายแล้วจอน
เฮ้ยแต่ แต่แต่มีเรื่องแย่กันนะแต่ปีปีแล้วแบบมีเรื่องหาเยอะนะ
เออ
อืมแต่ก็
เรื่องหาเยอะ
มีสีสันเยอะอยู่สำหรับปีที่แล้วก็ใช่ว่าจะแย่ไปเลยทีเดียว อย่างอย่างอะไรโรโรโรตีสดใช่ป่ะปีที่แล้วมีโรตีสดด้วยป่ะ
อ๋อ
No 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 no
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่นับด้วย
<laughs> ไม่นับด้วยนะ อะไรเนี่ยแล้วปีใหม่แล้วปีเนี้ยปีนี้จะมีอะไรบ้าง
ปีนี้จองจองได้สาวใหม่
ปีนี้จอนต้องมีคนใหม่แล้วแหละ อืม
โอ้โหสาธุเลยพี่
อืม
สาธุ <laughs> สาธุคืออยากมีนี่ครับก็จอจอห์นทอมสันก็เข้าไปคุยกับจอนได้ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้ง
อ๋อสัตว์ที่อยากมีใช่ไหมจอง
Discord ไว้ให้ใต้คลิปเลย add add ไปได้ add ไปได้
โอ้โห
เออแบบแบบ
เดี๋ยว ตัดออกตัดออก
<laughs> โอเคโอเค
มาคุยได้
โอเคตัดออกตัดออก แต่ถ้าถ้าอยากติดต่อน้องเขาก็เดี๋ยววันไหนผมไลฟ์ก็แท็กแท็กในคอมเมนต์ได้แท็กในคอมเมนต์ได้
<chuckles> What the fuck
บอกว่าขึ้นมาอยากคุยกับน้องจอนจังค่ะอารมณ์ประมาณนี้ใครที่แบบว่าเอ้ยเห็นเห็นพี่จอนเป็นพี่แบบไม่กี่ปีแบบเอ้ยตัวเองอยู่มสองมสามแล้วแบบกำลังหาคนคุยพอดีก็ทักมาได้นะ
โอ้โห
เออทักพี่มาได้เดี๋ยวพี่คุยกับจอนให้พี่ถามจอนเลย
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็มีมี
เป็นธุรกิจเลย
<laughs> ขายน้องขายน้องน้องพี่ต้องน้องพี่ต้องมีคนคบดิทำไมน้องพี่จะต้องไม่มีวะต้องมีสิสักคน
ใช่
ถึงจะหายากแค่ไหนแต่ปีที่แล้วก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ก็ผ่านกันมาได้ด้วยดีก็ ถือว่าหนักหนาอยู่เหมือนกันแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากพูดเลยสำหรับ อ่าความรู้สึกเลยว่าความโกรธอ่ะก็ผมไม่อยากที่จะแบบว่าตัดสินใจหรือว่าตัดสินใครเนาะผมแค่อยากให้ทุกคนนะบอกว่าคุยกันก่อน ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆก็ตัวใครตัวมัน
ก็เล่นแม่งเลย
<laughs>
ครบนี่ยังครบครบสิบนาทียัง
ก็
จะได้แบบ
อ่า
โฆษณาได้เข้าไง
อ่า อ่าครบครบครบยี่สิบนาทีแล้วตอนเนี้ย
เออว่ะ
<laughs>
<chuckles> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณหนุนโอ้เขากำลังคุยเรื่องปีถึงปีที่แล้วเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณหนุนผมกำลังอัดคลิปกันเลยนะโอ้ยพอดีเลยผมอยากสอบถามคุณหนุนหน่อยคุณหนุนหน่อย
ครับผม
เหนื่อยทำไม
นอนก่อนก็ได้นะครับ
โต
เดี๋ยว
<laughs> คุณหนุนผมอยากรู้ว่าปีที่แล้วอ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับปีที่แล้ว
ว่าไงครับ อ๋อก็หมดไปก็หมดตัวไปเยอะครับ
<laughs> หมดไปกับอะไรครับหมดไปกับอะไรครับผมอยากรู้มากเลย
โอเค เอาเวลาแบบ ทำกิจกรรมปล่อยน้ำอะครับ
ปล่อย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 น้ำอะไรครับ
ให้
เออน้ำน้ำ
ปล่อยปล่อยน้ำอะไรครับเนี่ย ปล่อย
น้ำปกติไหมหรือว่าน้ำแบบพิเศษหน่อย
เออ
เออน้ำแบบมันก็จะข้นๆนิดนึงนิดนึง
อ๋อหมายหมายถึงปล่อยปล่อยนมข้นเอานมข้นไปกินไปเทแล้วก็อ๋อขายของขายของโอเค
ใช่ใช่ใช่ ขายขนมปังขายขนมปัง
อ
เออ
เออ
๋อ
เออ เป็นผมผมอยากฟังความรู้สึกสำหรับเพื่อนเพื่อนใหม่ตอนตอนเข้ามามหาลัยหน่อยฮะแบบว่าเจอเพื่อนดีๆไหมฮะแบบมีแต่เพื่อนดีๆเลยใช่ไหมฮะรอบตัว
เออ โอ้ยแรกๆก็ดีนะครับหลังๆมานี่เออเกริม
<laughs>
<chuckles>
แรกๆดีเหรอ
รู้สึกเปลี่ยนไป
หลังๆนี่เหิมเกริม
<chuckles>
โอ้ย ก็ปีนี้ก็เอาใหม่กันนะครับทุกคนอะไรที่ปีที่แล้วเราทำไม่สำเร็จปีนี้ก็ขอให้พยายามกันใหม่นะครับ
ครับผม
ปีนี้ ทุกคนก็สู้ๆใครที่ได้ F ปีที่แล้วก็ขอให้ปีนี้ได้ดีนะครับอย่างน้อยก็ <laughs> รอดจาก F คนที่ได้เกรดศูนย์ก็ขอให้ได้หนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ขึ้นมาสักคะแนนเกรดหนึ่งก็ยังดีก็ขอให้ไม่มีคนเรียนตกนะฮะแล้วยิ่งเรียนออนไลน์ด้วยนี่เขารู้เรื่องจะเขาจะเรียนรู้เรื่องไหมจะ
เอาแล้วไงเอาแล้ว
จะเรียนจะเรียนรู้เรื่องไหมโอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
เน่อมันมันมัน มันเหน่อหมดเป็นมันเน่อไปหมดแล้ว ก็ปีนี้ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามคลิปผมนะเพราะว่าผมจะกลับมาลง <laughs> อย่าจะกลับมาลงแบบดีๆ
กลับมาลงแล้วเหรอ
ขาย
ละ
จริงจังวะเนี่ย
ขายขายช่องเฉย
ผมจะกลับมาผมจะ
ถามจริง
ผมจะกลับมาจริงจังละหลังจากที่ผมแบบแทบ
จริงเหรอจริงเหรอ
แทบจะไม่ได้ลงคลิปแบบมานานมาก ตอนนี้ก็ผมจะเริ่มกลับมาจริงจังทางด้าน YouTube นิดนึง แต่ว่าถ้ามีเวลานะผมจะอ่าลงคลิปให้
อ่า
เนื่องจากที่ผมบอกเป็นช่วงแรกๆก็ประมาณผมมีโปรเจกต์ใช่ป่ะเรายิ่งท้ายเทอมผมไม่รู้ว่าผมจะว่างไหม ตอนนี้ผมยังว่างอยู่ผมเดี๋ยวผมจะทำให้สำหรับทุกคนมีใครอยากจะพูดกับคนดูช่องผมไหมครับ ทุกคนเชิญเลยครับจากอ่าเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มจากเจรันก่อนนะครับ
ไม่ห่วงผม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 
นี่ครับ
เออ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริง
ติดตามได้ที่ช่องนี้เลยครับ แล้วก็มี
คือผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเว้ย
<laughs>
ช่องผมอะโปรแกรมตัดต่อมันมีปัญหาเพราะงั้นส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นการไลฟ์สดแทน นะครับ
โอเคนะครับทุกคน คุณจิน
หึ ฝากคนดูใช่ไหม
ว่าไง ใช่ฝากคนดู
สิ่งสิ่งสิ่งที่ผมจะฝากคือแบบฝากฝากจองเลยครับผมใครที่แบบสนใจก็ทักจองมาหาได้มาหาจองได้นะครับ ตอนนี้จองเหงาอยู่
ตามนั้น
อืม
แค่นี้แหละ
โอเคคุณจอนครับ น้องจอนน้องจอน
จอนจะฝากตัวเองไหม
ใช่จอนจอนจะฝากกับฝากตัว
ครับผม
ขายตัวเองก็ได้นะ
เอง
ขายตัวเองก็ได้
ไม่ไม่
เออใช่ใช่ใช่
ขายตรงขายตรงสู่สู่สู่
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เต็มที่เต็มที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
YouTube เนี่ยพี่
มันมันถึงเวลาแล้วจอน
พี่ขนาดพี่ยังช่วยขายให้เลยจอน
เออ ใช่เลย พี่พี่พร้อม
เปิดทาง
อืมพี่แบบ
มาก
เปิดทางแล้ว
เปิดให้เต็มที่เลย
พี่พร้อมจะสนับสนับสนุน
เออ
อือหือก็ทักมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจอห์นทอมสัน
อุ้ย
เออ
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 เออเออโอ
เออ
ต้องอย่างนี้
้ ย ใช่เลยใช่เลย
ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน อย่าลืมล้างตูดกันนะครับ
อ่า
<laughs> โอเคโอเค
แล้วแล้วจอนอยากล้างยัง
เออจอนร้องยังไง
ล้างล้างแล้วครับล้างแล้ว
อ๋อโอเค
<laughs> ล้างแล้วนะ ล้างแล้วนะ
เปลี่ยนได้นะ
เออต่อไปก็ เอ้าคุณเปเปอร์เพิ่งมานี่ ข้ามไปก่อนกันแล้วกัน คุณหนุน ฮัลโหล อยู่ไหมครับ
ครับผมครับผม
สำหรับจะฝากอะไรคนดูช่องผมไหมครับ
ผมแบบผู้หญิงทุกคนครับคนไหนคอสเพย์ขาดตังค์ซื้อชุดคอสเพย์มาหาผมครับผม
โอ้โห
<laughs> โอ้โห โอ้โห
อันนี้ไม่อ้อมตรง
ทิ้งเฟซ
คนนี้
ตรง
คนนี้ตรงจริง โอ้โห
ทิ้งบัญชีธนาคารไว้นะครับ
<laughs> เดี๋ยว คอมเมนต์จะเต็มไปด้วย ตัวเลขกับ สี่ศูนย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร <laughs> โอ้โห อ่า พี่บี
สุดดูชื่อมาเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยฮะ
ไหน
<laughs> โอ้ย อ่าแล้ว
ครับผมมีแค่นี้ครับผม
ครับผม พี่บี
ครับ
จะฝากอะไรไหมครับ
ฝากถึงคนดูช่องอากากิโตะนะครับ
อือฮึ
เออ แล้วพี่จะพูดว่าอะไรวะ
มีคนลืมสคริปต์
มีคนลืมสคริปต์
เอ้ยเดี๋ยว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 
<laughs>
อ๋อ เออ ก็ถ้าใครอยากดู เอ่อ บีนะเล่นเกมกับอากาจิโตะนะครับ ก็ request เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะมานั่งเล่นกับน้องชายผมเอง
อ่าก็ไปก็ขู่ขอเปเปอร์ครับ
โอ้แต่
เปเปอร์ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นนะเราอ่ะ มีอะไรจะพูดถึงช่องผมไหมคนคนดูช่องผม คนดูช่องผม
อ๋อ สวัสดีครับ ขอฝากคนดูช่อง Akajito นะครับ ติดตามช่องนี้ไปนาน ๆ นะครับ ติดตามช่องนั้นแล้วมาติดตามที่เพจผมได้นะ เพจคามินะครับ เพจคามินะครับ มีตัว เค ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเลยครับว่า คามิครับ ก็เจอแล้วครับ แล้วก็มีตัวคันจิอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าไม่มีคันจิอยู่ข้างหลังที่เป็นคามิ ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แค่นี้นะครับ
อ่า แล้วก็สำหรับผมนะ สำหรับผม อ่า อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคือปีนี้ คนดูคือสิ่งสำคัญ แล้วก็ หัวใจที่ผมมีให้คนดูมีให้เต็มร้อยครับ ขึ้นอยู่กับว่าผมจะได้มันกลับมาเต็มร้อยเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าผมจะตั้งใจทำคลิปลงช่องแบบดีๆละ แต่ปีนี้ผมจะตั้งใจลงคลิปทุกสัปดาห์เลยครับ แล้วก็ผมจะลงให้ดูสัปดาห์ละคลิปนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นในการที่จะ
จริงปะเนี่ย จริงปะ
ไหนจะต้องตัดคลิปเองจริงครับผมจริงเชื่อพี่ดิพี่
พี่ เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ไม่โกหกแน่นอน
จะเชื่อได้ไหมเนี่ยพี่ก็เคยพูดแบบนี้มารอบนึงแล้ว
<laughs>
จำได้
ปีนี้ให้คำมั่นสัญญาเลย พี่แบบพี่จะลงคลิปแบบทุกสัปดาห์เลย อย่างน้อยเดือนหนึ่งจะมีสี่คลิปแน่นอน อ่ะ อย่างนี้นะ สี่คลิปแน่นอน ถ้าแบบ อ่า แล้วคือผมจะแค่อยากจะบอกว่าผมอัดเอง ตัดเอง อาจจะตัดไม่ดีหรือว่าตัดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยนะครับผม ฝากติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อือฮึ
สำหรับใครที่ไม่อยากตัดเองนะครับสามารถมาจ้างผมได้นะ
โอเคครับ เรามาต่อเรื่องของเราเลยดีกว่า
<chuckles> ปัดทิ้งเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยต้องต้องเจต้องบอกช่องทางติดต่อสิเออ
อ๋อช่องทางติดต่อ
ติดต่อได้ดิ
เดี๋ยวให้พี่จอนติดต่อก็ได้
อ่าอ่าติดต่อผมมาก็ได้ เดี๋ยวผมติดต่อเจให้ ใครที่แบบอยากทำช่อง YouTube แล้วแบบสนใจจ้างเจก็ได้ เขาคลิปหนึ่งก็เขาคิดเป็น อ่าสมมติคลิป
คุณภาพบอกเลย
คลิป ใช่ คลิปหนึ่งมีคุณภาพแน่นอน ก็คลิปชั่วโมงหนึ่งเขาก็จะคิดประมาณ ห้าสิบหกสิบบาท แค่นี้แหละ เขาไม่คิดแพงหรอก ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามคนทำกันถามคนทำกัน
ไม่ตั้งราคาให้เขาด้วยนะ
<laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่สำหรับ
สวัสดีค่ะ
ครั้งหน้าครับผมเอ้า สวัสดีครับ ใครครับเนี่ ย
Happy New Year นะคะใครไม่รู้
อืม
เอ้า น้องฟ้า
เอาเอา
โอ้โห มาพอดีเลยสวัสดีครับ
อ๋อ
Happy New Year ครับ พี่
Happy New Year ค่ะ
ช่วยบอก ช่วยบอก ช่วยบอกคนดูช่องพี่หน่อยดิ
เอาไหนๆก็มาแล้วพูดเลย
อยากพูดถึงอะไรคนดูอ่ะ ไหนๆก็มาละ
นี่กัน
โอ
จบแล้วขอขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน
้
นั่นแหละ
บอก
บอกพี่ด้วยบอกทุกคนด้วย
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า คุณจินก็ได้ คุณจินบอกบอกรักคนดูช่องผมหน่อย
ฮะ เฮ้ยเราเราอวยจอนขนาดนี้ก็ต้องให้จอนบอกแล้วดิ
<laughs> เออ จอนดีกว่า เออ จอน จอน พี่ขอแบบหวานๆเลยอ่ะ ขอหวานๆเลย
ใช่
อื้อหือรักอ่ารักคนดูทุกๆคนเลยนะครับ จุ๊บ
เฮ้ย ไม่ได้ โอ้โหมันไวเกินไป
เอ้ยต้องยิ้มหวานด้วย
มันต้องมันต้อง
เออ มันไม่ได้ให้จอน
แล้วต้องมันต้องมีเสียงแบบ
ใช่
อย่างนี้ด้วย
เออต้องยิ้มหวาน
จอนเอา เอาเสียงที่จอนคุยกับสาวดิแบบนั้นแหละ
ๆเดี๋ยวนะ
<laughs>
<laughs> เอาเสียงกันด้วย เอาเสียงกันด้วย เอามา จอน
อื้อหือรักคนดูทุกคนเลยนะครับ จุ๊บ
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นอะไร ว่าจะเป็นยังไงสำหรับปีนี้มาติดตามกันได้ โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอเค